มือถือหล่นทีปกติมีร้อง แต่ถ้าเป็นเครื่องเนี้ยบอกเลยว่าไม่พัง เนี่ยแหละ Honor X เก้า ดี ทั้งทน ทั้งเท่ ทั้งพรีเมียม มีให้เลือก สาม สี Reddish Brown Sunrise Gold Midnight Black บอกเลยว่าอึดถึกทน กันตกสูงสุด สองจุดห้า เมตร กันน้ำ กันฝุ่น ไอ พี หกเก้า เค จะล้ม จะลุย จะเปียกแค่ไหน ก็ยังเอาอยู่ ตัวแบต แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานยาวๆได้ถึง สาม วันเต็ม บอกเลยว่าหมดก็ไม่กลัว เพราะชาร์จไว หกสิบหก วัตต์แป๊บเดียวก็เต็ม กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แล้วที่เจ๋งสุดๆ เครื่องแรงมากด้วยชิป Snapdragon หก Gen สี่ เล่นเกม บอกเลยว่าลื่นทุกดอก สเปคโหดขนาดนี้ ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าราคานี้คือจึ้งมาก Honor X เก้า ดี เครื่องเดียวเอาอยู่ทุกสถานการณ์ อึดถึกทนขนาดนี้ต้องจัดแล้วไหม ไปจัดได้แล้วที่เจมาร์ททุกสาขา